ทุกคนนะคะนี่ก็คือแกงขี้เหล็ก ใส่ไข่มดแดงมันเข้ากันบ่ล่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กโอ้ยระเบิดซะเนาะ <laughs> แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง มันเข้ากันไหมวะ <laughs> นะคะทุกคน แล้วก็ เอาง่ายๆไม่ต้องพิธีรีตองเยอะแยะ คืออ่าขี้เหล็กเนี่ยนะคะโอ้ยเครื่องระเบิดซะเนาะ ขี้เหล็กเนี่ยเราก็ต้มนะคะต้มทิ้ง ต้มน้ำเปล่าทิ้งสองครั้งแล้วก็มาบีบให้แห้งเนาะ แล้วก็แช่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้ออ่าแช่ข้าวเบื่อนั่นแหละอ่าแล้วก็เอามาตำเอ้ยมายีโอ้ยมาตำเออข้าวเหนียวอ่ะแช่แล้วก็พอสักประมาณสิบนาทีนะคะแล้วก็มาตำใส่พริกใส่หอมแดงเออนะคะเอาคืออยู่เด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามันก็คืออยู่นะคะนี่อืมนะเดี๋ยวนะแม่จะตั้งกล้องก่อนว่า กล้องมันเห็นแม่หญิงบอค่ะเนี่ยอืมนะทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้แม่หญิงทำแกงแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใครนอนไม่หลับถ้าใครนอนไม่หลับนะคะให้อ่ากินน้ำกินน้ำไอ้ต้มใบขี้เหล็กวัวรัวเลยบัดนี้นะเดี๋ยวลูกกบเขาสวดมนต์ความเค็มท่านพ่อใส่เกลือไปสักหน่อย ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่เกลือ ถ้าแบบ ไม่อยากให้มันขมก็ต้มสักสามน้ำเด้อ เออแม่หญิงอะต้มน้ำต้มแค่สองน้ำเองนะคะ อืมนี่คือแกงขี้เหล็ก ใส่ ไข่มดแดงวาซาน เอากล้องมา ไม่ได้มันปรับหน้ากล้องไม่ได้ อืม สุดยอดทุกคน เลิศ หม้อนี่ก็คือหม้อที่แม่ซื้อวันนั้นนะคะ อืม หม้อที่แม่ซื้อวัน ที่ให้พวกคุณดูน่ะเก้าร้อยกว่าบาทเก้าเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบบาท อืม ทอนสิบบาทแต่ลูกให้ทิปเขาไปอีก อืม นะคะเดี๋ยว โอ้ยบ่ธรรมดาได้พี่น้องเด้อ ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา โบราณท่านเคยสั่งสอน เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปตีติงใครเขา ต้องเบา อืม นี่คือ แกงขี้เหล็กใส่ ปกติเขาจะใส่ ใส่หนังหมู แต่เราไม่มีเว้ย เอ้ยหนังวัว เราไม่กินด้วยหนังวัวเราก็ไม่กิน หนังหมูน่ะกินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อุ๊ยอ่ามือเอ้ย มือไปติดกับหม้อ อืมทุกคนนะคะ นี่คือแกงขี้เหล็ก ใส่ อ่าไข่มดแดงไง จริงๆมีกระเพาะหมูด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้จะใส่ อีกไหม โอเคนะทุกคนสุดยอด ท่านเคยสั่งสอน เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ไม่ถูกกับไฟนะ บอกตรงๆ ทำกับข้าวนี่ต้องโดนตลอด อืม ไม่ถูกกับไฟเลยจริงๆ อุ้ย มาทุกคนดูต่อ อืม แปดนาทีแล้ว โอเคค่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ เออ อร่อยมากค่ะ คุณน่ะ ว้าย อ้วรั่วเลย แก้ว